โอเคนะครับ นี่เป็น Heater นะฮะ Heater แล้วก็ ตัว temp นะครับ temp Sensor นะครับ ก็ต่อไฟเลี้ยง เข้าต่อไฟเดี๋ยวจะต่อไฟ นะครับสองร้อยยี่สิบ นะครับซึ่งปกติ นะครับมันก็จะควบคุมที่อยู่ที่สี่สิบห้าองศานะฮะ <coughs> รอดูนะครับ อุณหภูมิจะขึ้นไปที่สถานะปกติคือสี่สิบห้าองศา <coughs> จะค่อยๆไต่ขึ้นไปนะฮะ ดูสถานะหลอดไฟตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยนะฮะ โอเคก็ เอาตรงนี้อาจจะต้องเพิ่มค่าเกณฑ์ขึ้นนะครับเดี๋ยวจะเพิ่มให้นะครับเป็นค่าเกณฑ์มันจะปรับอุณหภูมิเร็วเร็วกว่านี้ ในการ Heater ขึ้น เดี๋ยวมาปุ่มนี้นะครับ จะขึ้นไปหกสิบห้าองศาเลยเดี๋ยวจะกดปุ่มนี้ดูนะฮะ อ่าก็จะมี จับเวลาด้วยนะครับ ดู Heater ทำงานแล้วนะครับ นะครับ <coughs> ดูที่ไฟตัวนี้นะครับ ไฟ Heater นะครับ ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ละห้าสิบสี่องศาแล้วนะครับ ห้าสิบห้าแล้วนะครับ Heater เริ่มเบาลงแล้วนะครับ <coughs> Heater เริ่มเบาลงแล้ว มันจะค่อยๆปรับขึ้นไปนะครับ ตอนนี้หกสิบสามแล้วนะครับ โอเค คงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะปรับค่าเกณฑ์ ขึ้นอีกให้นะครับ ให้มัน ให้มันพีคเร็วกว่านี้ หกสิบสี่ แล้วนะฮะ ตอนนี้ ให้มัน Heater ได้เร็วกว่านี้นะครับ <coughs> อ่า ทีนี้ลองมาดูถ้า ถ้าเราเปลี่ยน set point จากปุ่มแรก หกสิบห้า ใช่ไหมฮะ มาเป็น สี่สิบห้า นะครับ นะครับ มันก็จะเริ่มจับเวลา ก็คือ พูดง่ายๆคือตัว Heater ก็จะไม่ทำงานเท่านั้นเองนะครับ มันไม่มีตัว cooler นะครับ ดังนั้นมันจะไม่เย็นเร็วนะครับ มัน ก็เหมือนเราปล่อยทิ้งไว้ให้มันเย็นลงเองนั่นแหละตัวนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ เวลาผ่านไปนาทีกว่า ก็เย็นลงมาประมาณ ห้า องศาแล้วนะครับ นะครับ มันก็จะค่อยๆปรับลงเองนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็น อ่า Heater นะฮะ Heater แล้วก็ ตัว temp นะครับ temp Sensor นะครับ ก็ต่อไฟเลี้ยง เข้าต่อไฟ เดี๋ยวจะต่อไฟ นะครับ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ซึ่งปกติ นะครับ มันก็จะควบคุมที่อยู่ที่ สี่สิบห้า องศานะฮะ <coughs> รอดูนะครับ อุณหภูมิจะขึ้นไปที่สถานะปกติคือ สี่สิบห้า องศา <coughs> จะค่อยๆไต่ขึ้นไปนะฮะ ดูสถานะหลอดไฟตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยนะฮะ <coughs> โอเค ก็ เอาตรงนี้อาจจะต้องเพิ่มค่า gain ขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มให้นะครับ เป็นค่า gain มันจะปรับอุณหภูมิเร็วเร็วกว่านี้ ในการ Heater ขึ้น เดี๋ยวมาปุ่มนี้นะครับ จะขึ้นไป หกสิบห้า องศาเลย เดี๋ยวจะกดปุ่มนี้ดูนะฮะ อ่าก็จะมี จับเวลาด้วยนะครับ ดู Heater ทำงานแล้วนะครับ นะครับ <coughs> ดูที่ไฟตัวนี้นะครับ ไฟ Heater นะครับ ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ละห้าสิบสี่องศาแล้วนะครับ ห้าสิบห้าแล้วนะครับ Heater เริ่มเบาลงแล้วนะครับ <coughs> Heater เริ่มเบาลงแล้ว มันจะค่อยๆปรับขึ้นไปนะครับ ตอนนี้หกสิบสามแล้วนะครับ โอเค คงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะปรับค่า gain ขึ้นอีกให้นะครับ ให้มัน ให้มัน peak เร็วกว่านี้หกสิบสี่แล้วนะฮะตอนนี้ ให้มัน Heater ได้เร็วกว่านี้นะครับ